น้องเบน น้องเบน น้องเบนจะมาเอาเขียวขี้ม้า ออกบลอนด์ก็สวยนะเบน บลอนด์นี่เป๊ะเลยนะ สวยเลยแหละ
เอาเอาที่ช่างสบายใจเลยค่ะ <laughs> หนูโอเค
<laughs> ชอบลูกค้าคนนี้จัง <laughs> เอาที่ช่างสบายใจ ดีงามค่ะ ลูกค้าดีงาม ในกล้องออนละแดงอีกแล้วเนี่ย กล้องออกแดงอีกแล้ว บลีชเสร็จแล้ว น้องเบนเป็นฝรั่งเลย กล้องพี่ออนเนี่ยมันเป็นไรมากหรือเปล่านะเป็นแดงไปหมดเลย นี่ เดี๋ยวเราจะลงสีเขียวขี้ม้านะคะ เกรเขียวขี้ม้า เกรหม่น เกรหม่นขี้ม้า เช็คเช็ค
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday morning.
Stars shine bright above I breezes seem to whisper. Sycamore tree, dream a little dream of I breezes seem to whisper, love you. Dream a little dream of me. Not darling, but I love you. Still crave your kiss. Just Dream a little dream of I breezes seem to whisper
หน้าลูกค้าไม่ได้ก็ไม่ได้นะ
you.
Suggestion that Saturday night, sensational Double Thrill Stock Car Spectacular at seven thirty at noon.
เหมือนกันหมด ลูกค้าแต่ละคน บางคนทำออกมาก็หน้าหมองเลยนะ สุขภาพผมยังดีเป๊ะเยี่ยมมาก ผมเส้นใหญ่มันทนทานจริงนะ ทนดีจริงๆ หัวไฮไลท์นะ ผมบางๆ หมดร้อยค่ะ น้องเบน เช็คสิคะน้องเบน
เช็คยังไง
เอ๊ะ มากับน้องเบนนะ เรียกสีอะไรคะน้องเบน
อะไรก็ไม่รู้
<laughs> เกรเนาะ
ปฏิวัติการทำสีใหม่
สีใหม่
สีใหม่เลยไม่เหมือน
สีมน เอ่อ มนค่ะ ผสม สีเกรผสมกับสีเขียวขี้ม้า แล้วได้มาเป็นสีแบบนี้สวยมาก สีตามใจลูกค้าแล้วก็ตามใจช่างคนละครึ่ง
คนละครึ่งทาง
ครึ่งทาง แล้วงวดนี้ลูกค้ายอมให้ช่าง แบบเต็มที่ยินยอมค่ะ ก็เลยได้ออกมาแบบนี้นะคะ นะ โอเคนะคะ ขอหน้าสวยๆ ครั้งหนึ่ง โหเด็ดแจ่มมาก โอเคนะคะ นี่เอามาเอาวิดีโอ